เอเอ yo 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 hello guys what's up dude โอเคนะทุกคนฮะวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAISTUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะแล้วก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่าโจรสลัดแล้วก็เหล่าทหารเรือทุกท่านกันด้วยนะครับคือในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับทุกคนผมเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยสอนหาดาบบิ๊กมัมกันนะครับนี่ดาบบิ๊กมัมก็นี่เลย แล้วเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะมารีวิวให้ดูด้วยนะครับทุกคนครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็ต้องรู้กันก่อนว่าเกาะบิ๊กมัมเนี่ยมันตั้งอยู่ตรงไหนนะฮะเกาะบิ๊กมัมเนี่ยมันจะตั้งอยู่ข้างๆเกาะต้นไม้ใหญ่นะทุกคนครับมันคือเกาะนี้เลยนะต่ออะไรล่ะ <laughs> มันคือเกาะนี้เลยนะครับ เกาะที่ทุกคนเห็นอยู่เลยนะมันอยู่ข้างๆกันเลยนะครับ มันจะเป็นเกาะเล็กๆ2เกาะแบบนี้นะทุกคนแล้วก็มาที่เกาะที่มันมีหมวกของบิ๊กมัมแบบนี้นะครับ ทุกคนครับ แล้วเราเนี่ยก็ขึ้นมาตรงนี้ นี่มันจะมีห้องโถงให้เราตีบอสอยู่ บอสนะครับ มันจะเกิดตามเวลานะทุกคน เราก็ต้องรอให้บอสมันเกิดนะครับ แล้วเราก็ตีมัน แล้วพอเราตีมันแล้วเนี่ย มันก็จะ drop ดาบอันนี้ออกมานะครับ แต่ก็แล้วแต่โอกาสนะครับ ดวงดีก็ตีแป๊บเดียว ถ้าดวงเกลือๆหน่อยก็ตี100ตัวนะครับ ทุกคน <laughs> ถ้าดวงเกลือเนี่ยตี100ตัวขึ้นไปนะครับ ล้อเล่นนะครับ ล้อเล่นแล้วแต่ดวงครับทุกคนครับ มาเรามาดูรีวิวกันเลยดีกว่านะครับ ก็คือว่าดาบเล่มนี้เนี่ยทุกคน คือมันก็จะเป็นดาบของบิ๊กมัมนะครับ นี่มันจะมีหน้าตาด้วยนะ เห็นไหม มันดาบเขาชื่ออะไรไม่รู้อะครับ ทุกคนครับ ผมลืมละ ดาบเขามันมีเหมือนมีชีวิตนะครับ ทุกคน เห็นไหม มันเป็นแบบนี้เลยนะครับ มีดวงตา มีปาก แล้วก็ตามันเท่มากเลยนะทุกคนครับ ตาโคตรเท่เลย โอเค เราไปดูรีวิว skill กันดีกว่านะฮะทุกคนครับ รีวิว skill ของเขาเนี่ยก็ เขาบอกว่า skill มันโกงมากเลยนะ เดี๋ยวผมใช้ skill แรกให้ดูนะครับ skill แรกเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าฟันแล้วติด burn ไฟนะทุกคน นี่เดี๋ยวผมหามอนแป๊บนึงนะครับ นี่ฟันปึ๊บ นี่ทุกคนเห็นไหม คือมันจะติด burn ไฟนะครับ นี่เห็นไหมเห็นไหมโอ้ติด burn หนักมากครับ อันนี้ <laughs> อุ้ยอุ้ยมอนตีโคตรแรง มอนตีโคตรแรงเลย นี่ skill เขาครับ ฟันไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ระเบิดนะครับ คือเหมือนฟันไปแล้วเนี่ย มันจะทำ damage หลายๆฮิต แล้วมันก็ระเบิดออกนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันจะติด burn ไฟนะทุกคน นี่ครับปั๊บ เห็นไหมเห็นไหมโอ้แรงนะเนี่ย แรงนะเนี่ยทำไปเล่น ต่อไปนะครับ ก็ skill ที่2 skill ที่2นี่เป็นเหมือนปืนเลยครับ ระยะไกลมากทุกคนดูนะครับนี่มันจะยิงลำแสงสีม่วงแบบนี้นะ มันจะเป็นแบบว่าประกายดาวสีม่วงนะครับ ทุกคน หายไปเลยนะ <laughs> หายไปเลย นี่โอ้แรงนะเนี่ย โกงนะทุกคนครับ โกงนะ นี่ครับทุกคน skill ที่2ปึ้งโอ้โห skill ที่2เนี่ยจะว่าเหมือน sniper เลยนะทุกคน skill ที่2โหดมากครับ นี่ skill แรกป๊าบฟันเป็นคลื่นดาบไฟครับ แล้วก็ skill ที่2 skill ที่2นี่คือแบบว่าเหมือน sniper เลยอะจริง ทุกคนเดี๋ยวผมจะไปไกลๆนะ ไปไกลแล้วหันกลับมายิงครับ ปุ้ง ทุกคนดู <laughs> หายไปจากจอ หายไปจากจอเลยนะครับ คือแบบเป็นดาบที่โกงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ นี่ติด burn ไฟอุ้ยอุ้ยผมขอโทษครับ ขอโทษเจ้าของ ID ด้วยนะครับทุกคน น้องครับพี่ขอโทษต้องขอขอบคุณน้องคนนี้ด้วยนะที่ส่ง ID มาให้ผมรีวิวนะครับทุกคนฮะคือว่าเวลาเปิดฮาคิเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ปกติเลยนะครับไม่ได้มีออร่าอะไรที่พิเศษไปมากมายนะครับแค่มีฮาคิเข้ามาเคลือบดาบเฉยๆนะแล้วก็สำหรับ skill แรกเนี่ยใช้ mastery 150นะครับ skill ที่2เนี่ยใช้ mastery อยู่ที่300นะฮะทุกคนครับนี่ sniper นะระยะนี้ถึงหรือเปล่าครับ skill 2ปุ้งเข้าไป อุ้ยไม่ถึงนะครับถ้าถึงนี่ก็เวอร์เกินนี่ครับ skill แรกขึ้นดาบไฟโป้งโหติด burn แรงมากครับทุกคนดูเลือดดิ น้องเขาเล่นสายดาบไหม น้องเขาเล่นสายดาบนะครับทุกคนครับนี่ skill ที่2บุ้งเข้าไป จุกดิต้องมีจุกบ้างแหละ <laughs> ต้องมีจุกกันบ้างเลยครับ ฟัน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  ทุกคนครับตอนฟันธรรมดาเนี่ยมันก็จะพุ่งแบบนี้นะครับนี่ นี่ นี่1 2 3ครั้งที่4จะพุ่งนะ1 2 3 4พุ่ง1 2 3พุ่ง1 2 3พุ่งประมาณนี้นะครับสำหรับดาบของบิ๊กมัมนะฮะทุกคนครับ โอเคครับทุกคนก็คือว่าถ้าใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับมาดิดาบของบิ๊กมัมโอ้โหก็อย่างโหดเลยโคตรดิบเถื่อนอะดิบเถื่อนเกินดิบเถื่อนเกินนี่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  นี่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 ต้องโดนแล้วล่ะต้องโดนต้องโดนโดนลงโทษโดนลงทัณฑ์ มาดีครับก็ไม่กลัวหรอกก็มาดีก็มาดีไม่กลัวหรอก